สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง รอบใกล้เที่ยงวันนี้นะครับสำหรับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นวันแรกที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนในส่วนของผลทางอ้อมจากพายุ โซนร้อนกำลังแรงจ่ามีนะครับที่ทำให้หลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ถ้ามาดูแนวโน้มการวิเคราะห์ตรงนี้นะครับก็ถือว่า ถ้าดูในส่วนของลมนะครับตรงนี้จะเป็นโมเดลลมนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าถึงแม้ว่าพายุไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยโดยตรงนะครับแต่ว่า ลักษณะพายุเขาจะมาดูดลมฝั่งนี้นะครับซึ่งเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับเป็นลมฝนนะครับ ให้เข้ามาปกคลุมในส่วนของประเทศไทยนะครับพัดเพื่อที่จะไปหล่อเลี้ยงในส่วนของศูนย์กลางของพายุนะครับจะเห็นตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็ลักษณะนี้เขาเรียกว่าส่งผลทางอ้อมนะครับก็คือทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ทำให้เกิดฝน ในขณะเดียวกันประเทศไทยในช่วงนี้จะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหรือว่าลมเหนือ พัดลงมานะครับเป็นมวลอากาศเย็นนะครับพัดลงมาปกคลุมประเทศไทยในขณะเดียวกันมีกระแสลมฝั่งตะวันตกตีเข้ามานะครับ ทำให้เกิดแนวปะทะนะครับระหว่างลมตะวันตกกับลมเหนือหรือลมและลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทำให้เกิดความแปรปรวนของอากาศในบางพื้นที่วันนี้ส่งผลทำให้วันนี้โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับหลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนหลายจังหวัดนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลืองนะครับตามแนวในส่วนของ สามจุดนะครับที่มีผลกระทบโดยตรงและก็โดยอ้อมนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ทางด้านภาคใต้นะครับเป็นอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงนะครับเป็นลมที่เขาเข้าไปหล่อเลี้ยงในส่วนของพายุโซนร้อนจ่ามีนะครับ ก็จะมีในส่วนของจังหวัดพังงานะครับภูเก็ตหนึ่งพังงาสองภูเก็ตสามกระบี่สี่ตรังห้าสตูลนะครับห้าจังหวัดฝั่งอันดามันของทางด้านจังหวัดภาคใต้นี้นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักนะครับห้าจังหวัด ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ ในขณะเดียวกันอีสานตะวันออกนะครับวันนี้เริ่มก่อนเลยนะครับสองจังหวัดก็คืออำนาจเจริญและก็อุบลราชธานีตรงนี้จะเป็นอิทธิพลของในส่วนของรัศมีพายุนะครับที่มีเกี่ยวมาถึงในส่วนของโซนอีสานบางส่วนนะครับ ช่วงที่เขาเริ่มที่จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ในส่วนของอ่า ประเทศเวียดนามนะครับในช่วงวันนี้เนี่ยนะครับประมาณ เดี๋ยวดูดูโมเดลฝนนิดนึงนะครับตรงนี้ประมาณ ประมาณเที่ยงนะครับพายุเขาเคลื่อนตัวเข้าใกล้ ฝั่งเวียดนามนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดในส่วนของ รัศมีบางส่วนนะครับของพายุที่เข้ามาเกี่ยวในส่วนของทางด้านใกล้กับประเทศไทยนะครับส่งผลทำให้ประเทศไทยบางพื้นที่มีฝนนี่นะครับในช่วงค่ำๆวันนี้นะครับจะเห็นนะครับโซนนี้โซนอุบลราชธานีนะครับ ตรงนี้จะเป็นตามโมเดลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนเลยนะครับ ก็คืออุบลราชธานีแล้วก็อำนาจเจริญตรงนี้นะครับแล้วก็อาจจะเกี่ยวไปถึงมุกดาหารบางส่วนได้นะครับ บริเวณโซนพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิด นะครับ ในช่วง ที่พายุเขาเคลื่อนตัวเข้าใกล้ในส่วนของเมืองดานังของเวียดนาม แล้วก็สปป.ลาวนะครับก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับถ้าดูจากจากโมเดลตรงนี้นะครับเนื่องจากอิทธิพลของตัว โซนร้อนจ่ามีนี่นะพายุโซนร้อนจ่ามีนี่นะครับ แล้วก็ ฝนอีกกลุ่มหนึ่งจะอยู่แนวตรงนี้นะครับเป็นจุดแนวปะทะนะครับ เป็นจุดแนวปะทะระหว่าง ลมกระแสลม ฝ่ายตะวันตกนะครับที่ตีเข้ามาแล้วก็พัดสอดเข้ามาเจอกับในส่วนของลมทางด้านลมเหนือแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทำให้เกิดแนวปะทะของ กลุ่ม ฝนอยู่ตรงนี้นะครับมีความแปรปรวนของอากาศนะครับซึ่งถ้ามาเทียบกับในส่วนที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาจะทำเป็นโมเดลก็จะเป็นกลุ่มจังหวัดนี้นะครับที่เป็นโซนใจกลางนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งเลยนะครับสองชัยภูมิสามนครราชสีมาสี่ลพบุรีห้าสระบุรีนะครับหกนครนายก เจ็ดปราจีนบุรีแปดฉะเชิงเทราเก้าชลบุรีสิบระยองสิบเอ็ดจันทบุรีแล้วก็สิบสองจังหวัดตราดนะครับ วันนี้วันแรกนะครับทั้งหมดสิบสองจัง โซนตรงนี้สิบสองครับบวกกับ อำนาจเจริญกับอุบลเป็นสิบสี่จังหวัดนะครับแล้วก็บวกล่างอีก ห้าจังหวัดนะครับก็เป็นทั้งหมดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับที่วันนี้ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงที่มีโอกาสที่จะเกิด ฝนตกหนักนะครับในวันนี้ตามที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนนะครับในส่วนของ พื้นที่โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับที่มีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนัก แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้เนี่ยนะครับ ภาคเหนือนะครับ เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ วันนี้อุตุแจ้งเตือนนะครับขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองรวมทั้งฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมนะครับรวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับส่วนประชาชนในบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งทำให้เกิดอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ ภาคเหนือนะครับอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ เน้นจังหวัดต่อไปนี้อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์และพิจิตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอากาศเย็นในตอนเช้าฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นจังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาอำนาจเจริญและอุบลราชธานีนะครับ ภาคกลางนะครับฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นลพบุรีและสระบุรีนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยอง จันทบุรีและก็ตราดนะครับ ในขณะเดียวกันภาคใต้นะครับฝั่งอันดามันฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับ แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและก็นราธิวาสนะครับ นี่คือในโซนทางด้านภาคใต้ฝั่ง อ่าวไทยนะครับ ก็ภาพรวมวันนี้ฝนเริ่มที่จะมากขึ้นนะครับเป็นวันแรกที่เป็นอิทธิพลของในส่วนของ จ่ามีนะครับโซนร้อนจ่ามีแล้วก็กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศวันนี้ พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบไปด้วยหนึ่งเลยสองชัยภูมิสามนครราชสีมาสี่อำนาจเจริญแล้วก็ห้าอุบลราชธานีนะครับ ภาคกลางนะครับจังหวัดลพบุรีและสระบุรี ภาคตะวันออกนะครับจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับ ภาคใต้พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับ นี่คือในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของโมเดลนะครับเดี๋ยวมาดูโมเดลฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ บ่ายถึงค่ำนะครับบ่ายถึงค่ำ โดยเฉพาะในช่วง บ่ายๆนี้นะครับโซนที่มีโอกาสจะเจอฝนภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนหลายหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างแล้วก็ฝั่งอันดามันนะครับจะเห็นว่าลมตะวันตกมีกำลังแรงนะครับ ประกอบไปด้วยโซนนี้นะครับภูเก็ตนะครับระนองภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์บางส่วนมีโอกาสเกิดฝนแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นรอยแนวปะทะระหว่าง คือกระแสลมฝั่งตะวันตกนะครับและลมตะวันออก ประกอบไปด้วยจังหวัดเลยนะครับเพชรบูรณ์พิษณุโลกนะครับ ลพบุรีสระบุรีนครราชสีมานะครับ สระแก้วนะครับนครนายกปราจีนบุรีนะครับ <coughs> ตรงนี้จะเป็น แนวปะทะของกระแสคลื่นลมฝั่งตะวันตกกับลมตะวันออกนะครับที่ ที่มาปะทะกันทำให้เกิดในส่วนของฝนตกได้ในวันนี้นะครับ นี่คือในช่วงบ่ายนะครับประมาณ สิบหกนาฬิกา พอช่วงหัวค่ำ ช่วงหัวค่ำนะครับโซนที่จะเจอหนักก็คือนี่นะครับที่ต้องจับตาดูดึกๆนะครับโซนทางด้านฝั่งตะวันออกของอีสานวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับ มีโอกาสเจอฝนตกหนักนะครับแล้วก็ตรงนี้แนวปะทะระหว่าง ลมกระแสลมตะวันตกนะครับกับลมฝ่ายตะวันออกนะครับจังหวัดน่านจังหวัดแพร่นะครับ อุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัย พิจิตรนครสวรรค์นะครับ เพชรบูรณ์นะครับลพบุรีสระบุรีนะครับปากช่อง พระนครศรีอยุธยาฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วนะครับชลบุรีพัทยาระยอง จันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักนะครับถ้าดูในส่วนของ โมเดลตรงนี้นะครับภาพรวมแล้วก็ทางด้านฝั่งนี้จะเป็นตรังสงขลานะครับแล้วก็ระนองนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือฝั่งตะวันออกในช่วงคืนนี้นะครับอิทธิพลของพายุจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ฝั่งของประเทศเวียดนามนะครับเพราะฉะนั้นรัศมีเขาก็จะมาเกี่ยว ในส่วนของประเทศไทยโซนทางด้านอีสานฝั่งตะวันออกนะครับทำให้เกิดในส่วนของ ฝนตกหนักและก็ลมกระโชกแรงได้นะครับก็เฝ้าระวังนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ